ก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 สำหรับใครที่ยังไม่มีเลขในใจ วันนี้เราก็มีเลขมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับเลขดังประจำงวดวันที่ 1 มีนาคม 2566 อย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไร เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โดยเลขดังกล่าวได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้มาโพสต์คลิปแบ่งปันเอาไว้ เป็นเลขที่อยู่ใต้ท้องคางคก ซึ่งหงายท้องขึ้นมาแล้วมันชัดมากๆ เห็นเป็นตัวเลขแบบชัดเจน และเลขที่หลายๆ คนเห็นตรงกันก็คือ 272 บางคนก็บอกว่าแวบแรกเห็นเป็น 232 272 272 ส่วนมากก็จะเห็นกันเป็นเลข 272 ถ้าเกิดคนอื่นเห็นเป็นเลขอะไรก็สุดแท้แต่วาสนานะคะ และสำหรับเลขที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ก็เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้นนะคะ เป็นความชอบความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ